พี่น้องครับมีน้องๆ FC ถามผมกันมาเยอะครับว่า ลูกแต่ละลูกนะครับคือมี 6 มิลนะครับที่เราใช้ทุกวันนี้ก็มี 6 มิล 8 มิล 10 มิล 12 มิล 16 มิลครับแต่ละลูกแต่ละเบอร์ครับเราจะใช้ กับท่อรังเพลิงหรือห้องเผาไหม้ขนาดเท่าไหร่ และต้องความยาวเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับในลูกแต่ละลูกนะครับสมาชิกถามกันมาเยอะวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกและ FC ทุกท่านที่ยังไม่รู้วันนี้ไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas นะครับก็เกือบ10 กว่าวันนะครับไม่ได้ลงคลิปเลยต้องขอไปด้วยงานเยอะนะครับทางบอกคลิปที่ผมจั่วไปวันนี้นะครับว่าลูกแต่ละเบอร์นะครับตั้งแต่ 6 มิล 8 มิล10 มิล 12 มิล 16 มิลนะครับเราจะใช้ห้องเผาไหม้หรือท่อรังเพลิงขนาดเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับพี่ครับทุกวันนี้ผมบอกแล้วนะครับ ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็มีท่อนิ้ว 2นะครับแล้วก็มีท่อ 1.5 นะครับหรือว่าท่อนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับพี่ครับก็จะมีแบบชั้นเดียวกับ 2 ชั้น แบบเจาะและก็แบบไม่เจาะที่ผมทำอยู่นะครับพี่ครับ แล้วทีนี้สมาชิกถามผมกันมาเยอะหลายๆท่านเลยครับว่าทำไมครับผมใช้ 2 นิ้ว พอผมไปใช้ 6 มิลกับ 8 มิลทำไมมันไม่แรงเลยครับเป็นเพราะใส่อะไรมันไม่แม่นนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับว่าแต่ละเบอร์นะครับตั้งแต่ 6 มิล 8 มิล 10 มิล 12 มิล 16 มิลนะครับเราต้องใช้ ท่อรังเพลิงและห้องเผาไหม้ ขนาดเท่าไหร่นะครับความยาวเท่าไหร่นะครับเอาแบบคร่าวๆนะครับไม่ต้องเจาะจงลึกให้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าที่ผ่านมาผมแค่ทำแค่ท่อนิ้วครึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ พอมีความรู้พอมีประสบการณ์มาแบ่งปันให้กับผู้สมาชิกครับว่า ลูกแต่ละลูกครับเราความเหมาะสมที่เราใช้กับท่อรังเพลิงเราจะใช้ลูกแบบไหนนะครับผมจะอ้างอิงอย่างนี้ก่อนนะครับผมบอกแล้วว่าท่อนิ้วนะครับมันจะไปสู้ความแรงของท่อนิ้วครึ่งไม่ได้นะครับท่อนิ้วครึ่ง ท่อนิ้วไปสู้ความแรงของท่อนิ้ว2ไม่ได้นะครับท่อนิ้ว2มันจะไปสู้ความแรงของท่อนิ้วครึ่งไม่ได้นะครับและทีนี้ท่อนิ้วครึ่งมันก็จะไปสู้ความแรงของท่อ ความใหญ่อยู่ที่2นิ้วก็ไม่ได้นะครับความ ท่อ2นิ้วนะครับยิ่งโตนะครับยิ่งโตมันก็จะยิ่งแรงครับแต่ผมยังพูดไม่จบนะครับเพราะผมพูดถึงลักษณะความแรงแก๊สที่มันกับเกกแล้วก็ เกิดการเผาไหม้บีบอัดออกเข้าไปนะครับออกจากตัวห้องเผาไหม้นะครับว่ามันแบบไหนมันจะแรงที่สุดนะครับก็ที่ผมเรียงไปครับแต่ว่าผมยังไม่พูดถึงว่าต้องใช้กับลูกเท่าไหร่ลูกแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้นะครับ ก่อนที่ <coughs> ผมจะพูดถึง 6 มิล 8 มิล 10 มิล 12 มิล 16 มิลครับผมเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้อยู่เกี่ยวกับอาวุธจริงแล้วกันครับก็จะมีอะไรครับ22นะครับ22มีตูดสั้นมีตูดยาวนะครับตูดสั้นก็สำหรับตัวสั้นนะครับ ปลอกยาวก็สำหรับตัวที่เป็นไรเฟิลพวกนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิก คงเห็นแล้วนะครับก็มีครับ38นะครับ38 9 11นะครับ แล้วก็45 3 5 7พวกนี้นะครับก็หรือว่าเป็นพวกไรเฟิลแบบ 5.56 นาโต้พวกนี้ก็แต่ละอย่างแต่ละแบบมันก็จะแตกต่างกันนะครับความใช้ที่เราใช้นะครับ ปืนใหญ่นะครับลูก100มิลลิเมตร50มิลลิเมตรพวกนี้นะครับเห็นไหมครับผมครับ ลูกนะครับกับตัวลำนะครับมันจะสอดคล้องกันนะครับถ้ายิ่งเล็กนะครับลูกยิ่งเล็กครับ ลำก็จะเล็กนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกก็เข้าใจนะครับถ้าเป็นลูก150นะครับเห็นไหมครับลูกมันจะใหญ่นะครับลำมันก็ต้องใหญ่ทั้งยาวนะครับเพื่อนๆครับก็อันนั้นคือผมเปรียบเทียบให้ดูเห็นง่ายๆนะครับว่าทำไมนะครับ ลูกนะครับกับลำพวกนี้มันต้องเหมาะสมนะครับเพื่อนๆครับมาดู6มิลก่อนนะครับเพื่อนๆครับ6มิลมันจะเหมาะกับ ท่อรังเพลิงห้องเผาไหม้ ที่ใช้ ขนาดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับ6มิลมันจะเหมาะสมกับท่อ1นิ้วนะครับท่อเผาไหม้หรือว่าห้องรังเพลิงอยู่ที่1นิ้วนิ้ว2นะครับมันจะเหมาะสมสำหรับ6มิลนะครับแล้วก็ถ้าเป็น8มิลนะครับเพื่อนๆครับผมจะพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะพูดข้อเสียนะครับถ้าเป็น8มิลนะครับเหมาะสมก็ตั้งแต่ นิ้ว2นะครับนิ้วครึ่งนะครับ8มิลมันจะเหมาะสมมากที่สุดนะครับ แรงที่มันพุ่งบีบอัดออกไปนะครับส่วน12มิลกับ10มิลนะครับเหมาะสมมากที่สุดก็คือท่อนิ้วครึ่งกับท่อ2นิ้วนะครับพี่ครับมันจะเหมาะสมมากที่สุดแต่ถ้าเป็นลูกแก้ว16มิลนะครับมันจะเหมาะสมที่สุดก็คือท่อ2นิ้วนะครับพี่ครับทำไมผมพูดอย่างนี้และลักษณะนี้ผมจะอธิบายเพื่อนสมาชิกได้เข้าใจนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อนิ้วนะครับ ห้องเผาไหม้นะครับท่อเผาไหม้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อนิ้ว นะครับแล้วเราไปใช้ลูกแก้ว12มิลนะครับมันไม่ถูกหลักมันไม่ถูกต้องเพราะว่าห้องเผาไหม้หรือว่าห้องรังเพลิงเล็กครับเราไปใช้ลูกใหญ่ครับมันไม่มีแรงที่จะผลักดันลูกที่ใหญ่พุ่งออกไปได้ไกลและก็แม่นยำนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้นะครับเราจะใช้ท่อ1นิ้วมาทำห้องรังเพลิงครับแล้วเราใช้ลูก12มิลนะครับ เราต้องเอาลำกล้องให้มันสั้นนะครับแต่ว่าพูดถึงว่ามันก็พุ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าท่อ1นิ้วนะครับมาใช้กับลูกแก้ว2มิลมันจะไม่เหมาะสมเพราะความแรงความอัดความแรงของท่อนะครับมันไม่มีความแรงส่งลูกใหญ่ได้ไปได้ไกลนะครับเมื่อกี้ครับแล้วถ้าเกิดว่า ท่อ 2 นิ้วนะครับถ้าท่อ 2 นิ้วเราไปใช้ลูก 12 มิลอันนี้ผมพูดถึงลูกแก้ว 12 มิลนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อ 2 นิ้วนะครับมาทำห้องรังเพลิงแล้วท่อบ่อไหม้นะครับความยาวอยู่ที่ 40 เซนขึ้นไปนะครับบางท่านก็ 35 เซนบางท่านขออภัยครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้สายเข้านะครับก็มันเลยตัดไปนะครับพูดถึงท่อ 2 นิ้วใหม่นะครับเพื่อนๆครับท่อ 2 นิ้วนะครับที่ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่ก็มี 35 เซนหรือว่าความยาวอยู่ที่ 40 เซนสำหรับสมาชิกที่กำลังทำอยู่นะครับสำหรับท่อ 2 นิ้ว แล้วทีนี้พอเรามาใช้กับลูกแก้ว 12 มิลนะครับลูกแก้ว 12 มิลมันจะเบาอยู่แล้วนะครับเลยมันไม่เหมาะสมกับท่อ รังเพลิง 2 นิ้วนะครับเพราะว่าลูกมันจะเล็กนะครับมันจะปลิวไปซ้ายไปขวาได้เยอะกว่าเพราะว่าแรงอัดแรงขับจากท่อ 2 นิ้วมันจะเยอะนะครับเลยมันไม่เหมาะสมกับลูก 12 มิลเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่อรังเพลิงอยู่ที่ความยาวอยู่ที่ท่อ 2 นิ้วความยาวอยู่ที่ 35 เซนหรือว่า 40 เซนนะครับถ้าเราใช้ลูกแก้ว 12 มิลนะครับผมแนะนำให้ใช้ ความยาวของลำหรือเรานะครับ ที่ใส่ลูกนะครับเพื่อพี่ครับลำกล้องหรือว่าเราหรือลำนะครับให้ความยาวอย่าต่ำกว่า 80 เซนนะครับสำหรับ ลูกแก้ว 12 มิลนะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นครับลูกมันจะปลิวไปซ้ายไปขวานะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่า ท่อรังเพลิง2 นิ้วครับยิ่งใหญ่ยิ่งแรงครับและก็ยิ่งมันยิ่งยาวอีกครับแรงอัดแรงความบีบอัดของท่อรังเพลิงที่อยู่ที่แก๊สขับออกไปครับมันจะเยอะนะครับแล้วทีนี้มันจะทำให้ลูก 12 มิลมันเล็กอยู่แล้วมันพุ่งไปใน ความแรงพุ่งออกไปครับมันจะปลิวไปซ้ายไปขวานะครับเราต้องเอาตามลำตามเราออกมานะครับให้ยาวกว่า 80 เซนขึ้นไปครับห้ามต่ำนะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่า 80 เซนบอกแล้วว่ามันจะปลิวไปซ้ายไปขวานะครับเพราะลูกแก้ว 12 มิล มันรับแรงจากท่อ 2 นิ้วเยอะกว่านะครับและทีนี้ลูกมันพุ่งไปไม่สุดวิ่งไม่สุดความแรงที่พุ่งออกไปจากท่อ 2 นิ้วครับเราเลยต้องไปทำเหลาให้มันยาวนะครับกว่า 80 เซนนะครับท่อ 2 นิ้วมันจะเหมาะกับลูกแก้วนะครับ16 มิลมากกว่านะครับเพราะว่ายังไงครับพี่ครับลูกแก้ว 16 มิลครับมันจะใหญ่นะครับมันจะรับแรงกับตัวที่เป็นท่อ 2 นิ้วได้ดีกว่านะครับและแรงส่งของมันครับมันจะส่งได้ดีกว่าความบีบอัดของแก๊สมันจะส่งได้สุดกว่า แก๊สที่ได้ดันออกไปครับมันจะดันออกได้ดีกว่าและก็เร็วกว่านะครับดีกว่าลูกอื่นๆนะครับเลยท่อ 2 นิ้วมันจะเหมาะกับท่อกับลูกแก้ว 16 มิลมากกว่านะครับ ที่ผมพูดมาเปรียบเทียบมานะครับพี่ครับผมจะให้เข้าใจว่านะครับถ้าเกิดว่าเราใช้นะครับอันดับแรกเราต้องคิดก่อนว่าเราจะเลือกทำ PVC gas อัน PVC gas ของเราครับว่าเราจะเลือกใช้กับเป้าแบบไหนนะครับเป้าแบบไหนแล้วนะครับเราต้องเลือกด้วยว่าเราจะใช้ลูกแบบไหนนะครับพี่ครับแล้วพอใช้ลูกเลือกลูกที่ถูกต้องแล้วครับตั้งเข้าไปต้องเลือกทำท่อเผาไหม้หรือห้องรังเพลิงครับไอ้ขนาด มันสมดุลกับลูกนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับไม่ใช่ว่าท่านไปใช้ท่อ2นิ้วนะครับท่านเอาลูก8 มิลไปใส่ครับมันก็ไม่ได้ครับมันไม่สมส่วนของมันเพราะว่าแก๊สที่บนพุ่งแรงดันที่กับใช้กับลูก8มิลครับรูมันเล็กครับพุ่งไปแล้วนะครับมันเลยไม่สุดแรงของมัน กับท่อรังเพลิงขนาดใหญ่นะครับมาเจอเราที่เล็กนะครับลูกนะครับการปรีบอัดการเผาไหม้ของมันครับมันเยอะกว่านะครับทำให้แรงส่งมันไม่หมดนะครับผู้เป็นสมาชิกครับเลยมันไม่สมส่วนกับท่อรังเพลิงใหญ่ไปใส่ ลูกกับลูกเล็กนะครับมันต้องเหมาะสมกันนะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับท่อ นิ้วกับท่อนิ้ว2ครับเหมาะสมมากที่สุดก็คือ ลูก6มิลนะครับพี่ครับท่อนิ้ว2นะครับท่อนิ้วครึ่งนะครับเหมาะกับลูก8มิลนะครับพี่ครับลูกเหล็ก8มิลหรือว่า10มิล12มิลก็ได้นะครับพี่ครับแล้วทีนี้ท่อ2นิ้วมันเหมาะกับลูก12มิลกับลูกแก้ว16มิลนะครับพี่ครับเพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจแล้วครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกไม่เข้าใจครับเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับเคยมีประสบการณ์แล้วหรือบางท่านที่มีอยู่แล้วงาน PVC Gas ของเรามีอยู่แล้วครับท่านลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ท่านใช้อยู่ท่อนิ้วครึ่งครับท่านก็ เอามาเลยทุกลำครับมาใส่ดูนะครับมาเปลี่ยนดูว่าความแรงความเทียบเท่าของมันครับความวิ่งมันวิ่งลักษณะแบบไหนนะครับพี่ครับมันจะแรงหรือไม่แรงครับก็ ลองเปลี่ยนดูครับ6มิล8มิล10มิล12มิล16มิลลองเอามาใส่ดูนะครับกับตัวที่เป็นท่อรังเพลิงนิ้วครึ่งครับลองทดสอบดูว่า แบบไหนตัวไหนแรงตัวไหนแม่นยำกว่ากันพุ่งได้ดีกว่าพุ่งได้ไกลกว่าเพื่อนๆสมาชิกก็จะได้รู้นะครับมันจะมีข้อมูลเปรียบเทียบแต่ว่าผมบอกแล้วว่าผมนิยมใช้ท่อนิ้วครึ่งนะครับมันเหมาะกับลูก8มิลที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับและลูก12มิลเท่านั้นเองครับ16มิลผมไม่แนะนำเพราะว่าลูกมันจะใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็แรง ที่มันกลับจากท่อนิ้วครึ่งนะครับมันไม่เหมาะสมกับลูก16มิลนะครับ16มิลมันจะเหมาะกว่า ถ้าเราไปใช้ท่อ2นิ้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่อนิ้วครึ่งครับก็หยวนหยวนนะครับผมบอกแล้วว่าอ่านนิ้วครึ่งนะครับมันก็ใช้ได้หมดนะครับ พูดถึงว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับก็6มิลได้ครับ8มิล10มิล12มิล16มิลได้แต่ว่าเราหรือลำนะครับความยาวความสั้นยาวแต่ละลูกมันจะไม่เท่ากันไม่ใช่ว่า ทั้งหมดนะครับ6มิล8มิล10มิล12มิล16มิลความยาวอยู่ที่80เซนหมดมันก็ไม่ใช่มันไม่สมส่วนกับ ห้องเผาไหม้หรือท่อเพลิงกับท่อนิ้วครึ่งนะครับพี่ครับวันนี้ผมอธิบายกับเพื่อนๆสมาชิกได้เข้าใจนะครับคร่าวๆแบ่งแยกนะครับว่าลูกแต่ละเบอร์มันเหมาะกับท่อรังเพลิงขนาดไหนนะครับชนิดไหนบ้างขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับวันนี้ผมก็มีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับเพื่อ บางท่านก็ ยังไม่รู้นะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับลองไปทำดูนะครับทำแล้วก็จะมีประสบการณ์ก็จะได้รู้นะครับถ้าผมพูดอย่างเดียวนะครับถ้าไม่ไปทำก็มันก็จะไม่มีความรู้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับอันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆสมาชิกครับคลิปนี้เป็นประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีสาระมากกว่ากับเพื่อนๆสมาชิกอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ10 กว่าวันที่ไม่ได้ลงคลิปเพราะว่างานเยอะนะครับเจอกันคลิปหน้าครับมีประโยชน์เหมือนเดิมสวัสดีครับ